การซื้อตั๋วเนี่ย เขาก็จะให้เราเลือกว่าเราจะรับชุดตรวจโควิด เขาจะส่งให้ที่บ้าน หรือจะมาตรวจแบบ rapid test ที่หน้างานก่อนเข้า ก็ให้มาก่อน 2 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เราก็เลือกไปหรือว่าทุกคนที่ ได้วัคซีนแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรก็แค่เอาบัตรนี้มาโชว์ที่หน้างาน ก็คือของมินก็ไม่ต้องทำอะไรมินก็เอาบัตรที่ได้มาที่โชว์ไปวันก่อนเอาให้เขาดูกับ ID ว่าชื่อตรงกันอะไรเงี้ยแล้วก็เข้าได้เลย ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็พอเข้าไป ในการเลือกตั๋วเนี่ยเลือกที่นั่งเขาก็จะต้องให้เว้นที่นั่งกัน ไม่แน่ใจว่า2หรือ3ที่แต่ว่ามันจะต้องเว้นนะคะคือเราจะไม่สามารถเลือกได้เงี้ยถ้ามีคนเลือกตั๋วไปแล้ว แต่ว่าในกลุ่มเราก็คือนั่งติดกันได้ถ้าเรามาด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เข้าไปข้างในก็จะเป็นโซนอาหารใช่ไหมคะคือคนที่เนี่ยเขาดูกีฬาเขาจะต้องมีแบบโอ้ยทั้งกินทั้งดื่มจะต้องแบบ feel มันต้องได้อะไรอย่างเงี้ยถึงจะมันเนาะเขาก็จะมีอาหารมีอะไรเยอะมากเลยค่ะก็เป็นร้านขายไปแต่ว่าช่วงเนี้ยก็คือห้ามเอาเข้าไปข้างใน ในโซนที่ดูอะค่ะ